สวัสดีครับอ่าผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง เรื่องของทฤษฎีอะไรที่มันง่ายๆมั่งนะครับ ก็คือในเรื่องของทฤษฎี ทางเดินคอร์ด ของคีย์ในทาง major นะครับ ว่าในทาง major เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วก็มีส่วนประกอบที่เริ่มจาก สิ่งไหนนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ว่า C major scale เนี่ยมันประกอบไปด้วยโน้ต C D E F G A B C ใช่ไหมฮะ C D E F G A B C ถ้าเราเอามาเล่นในแนวนอนเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะ C D E E F ติดกัน G A B C นะครับ อ่าทีนี้ถ้าเราสามารถไล่ได้ทั้งเอาสองสายบนก่อนนะ F G A B C ติดกัน D E F ติดกัน นะครับ เราก็จะได้ โน้ตที่อยู่ใน ในสเกลนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องจำต่อมาก็คือ ทีนี้คอร์ดที่อยู่ในคีย์ต่างๆเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าคอร์ดไหนมันเป็น major หรือ minor นะครับ มันจะมีสูตรอยู่ นั่นก็คือคอร์ดที่ สอง สาม กับหกเนี่ยเป็น minor นะครับ แล้วคอร์ดที่เจ็ดเนี่ยเป็น dim นะครับ ก็คือโน้ตตัว C เป็นคอร์ดที่หนึ่งเป็น major อยู่แล้ว คอร์ดที่สองเนี่ยเป็น minor คอร์ดที่สามเนี่ยเป็น minor สี่เป็น major ห้าเป็น major หกเป็น minor เจ็ดเป็น dim แล้วก็ ย้อนกลับมาที่คอร์ด C อ่าทีนี้ในเวลาที่เราแกะเพลงเนี่ย เพลงต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่า chord progression หรือทางเดินคอร์ดนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเล่นคอร์ด C A minor F G C A minor F G เราก็ดูว่ามันเป็นคอร์ดลำดับที่เท่าไหร่นะครับ C เนี่ยเป็นหนึ่งอยู่แล้ว A minor เนี่ยเป็นหก F เนี่ยเป็นสี่ G เป็นห้า เขาจะเรียกทางเดินคอร์ดนั้นว่าหนึ่ง หก สี่ ห้านะครับ ทีนี้ถ้าเราไปเล่นในคีย์อื่นๆเนี่ย เราก็ทำการหาก่อนว่าในคีย์นั้นมี โน้ตตัวอะไรคอร์ดอะไรบ้างเนี่ย แล้วถ้าเราเล่นหนึ่ง หก สี่ ห้าในคีย์นั้นเนี่ยจะเป็น คอร์ดอะไรบ้าง เช่นคีย์ E หนึ่ง หก ก็คือ C C sharp minor สี่ ก็คือ A ห้า ก็คือ B อะไรเงี้ยครับ เราสามารถที่จะย้ายคีย์ไปยังคีย์ต่างๆได้ให้เหมาะสมกับนักร้องที่เราจะร้องเพลง หรือบางทีเราไปเจอเพลงที่มันเสียงสูงมาก เราไม่จำเป็นต้องไปโหนนะฮะ อย่าลืมว่าถ้าเกิดเราไปเล่น กลางคืนเนี่ย วันละสิบห้าเพลง เราไม่สามารถที่จะร้องเสียงสูงๆที่เกิน เกิน limit ที่เราร้องได้เนี่ยได้ เราก็ทำการลดคีย์ลงมา แต่ที่ต้องดูด้วยว่าเพลงนั้นๆเนี่ยมันมีการเล่นเทคนิคพวกสายเปิดอะไรไหม เราก็ต้องประยุกต์เอานะครับ อาจจะใช้ capo ทาบเพื่อ เพื่อรู้ว่าในคีย์นั้นจะเป็นยังไง นี้เวลาแกะเพลงเราก็ใช้วิธีการเขียนเป็นตัวเลขเอาก็ได้นะครับ เพื่อที่จะง่ายแก่การ transpose หรือเปลี่ยนคีย์นั่นเองนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ต้องจำก็คือหาก่อนว่าตัวโน้ตในคีย์ต่างๆเนี่ย มันมีคอร์ดอะไรบ้าง ง่ายสุดเลยก็คือสมมติผมจะหาคีย์ G เนี่ย ผมจะตั้งตรงนี้เป็นโน้ต ที่ ที่หนึ่งอ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ติดกัน ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ย แล้วก็มาดูว่าตัวเลขที่ผมกดเนี่ยมันมีโน้ตตัวอะไรบ้าง เขียนลงมาในกระดาษนะครับ แล้วเราก็ใส่ไปเลยว่า โน้ตตัวที่สองเป็น minor ตัวสามเป็น minor ตัวที่หกเป็น minor ตัวที่เจ็ดเป็น dim เราก็จะได้ทางคอร์ดของคีย์นั้นๆแล้วนะฮะ อ่า นี่แหละคือประโยชน์ของการนับคอร์ดเป็นตัวเลขนะครับผม ทฤษฎีง่ายตัวนี้สามารถประยุกต์ใช้ได้ในทุกๆคีย์นะครับ เป็นพื้นฐานก่อน พื้นฐานในเรื่องของ chord progression นะครับ ลองไปใช้เทคนิคนี้ในการ ในการหา ว่าในแต่ละคีย์มีโน้ตอะไรบ้างนะครับ โดยการตั้งนะหนึ่งกับสองห่างกันหนึ่งเสียง สองกับสามห่างกันหนึ่งเสียงนะครับ สาม สี่ติดกัน แล้วก็ห้าห่างกันหนึ่งเสียง หกห่างกันหนึ่งเสียง เจ็ดห่างกันหนึ่งเสียง เจ็ด แปดติดกัน แปดก็คือตัวที่หนึ่งนั่นเอง นะครับ ทีนี้เราก็ลองตั้งดูที่ว่าเราอยากรู้ว่า เอ้ย คีย์ไหนเป็นตัวอะไรเนี่ย เราก็ลองนับดูนะครับ อย่างเช่นเราต้องการรู้ว่า แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรู้โน้ตบนคอก่อนนะครับ ว่าช่องไหนเป็นโน้ตตัวอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องท่องมันให้จำให้ได้นะครับ แล้วก็ ทำมันทุกวันเราก็สามารถจำได้เองครับผม ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมฝึกให้สนุกครับผม